สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรม มาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกัน เด็กๆเห็นอะไรบ้างในบนโต๊ะคุณครูเนี่ยคุณครูเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง อ๋อ น้ำส้มสายชู มีอะไรอีกลูก สีผสมอาหาร ไข่ไก่ มีอะไรอีก แก้วน้ำ ตัวแทนนะ คุณครูขอตัวแทนนะ มาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ่ะคุณครูขอตัวแทนผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนมาหาคุณครูเลยครับ สองคนนี้จะเป็นตัวแทนที่จะมาทดลองให้ เพื่อนๆได้ดูกันใช่ไหมครับอ่ะวันนี้คุณครูจะนำเสนอกิจกรรมไข่เด้งดึ๋ง อ่าไข่เด้งดึ๋งคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ก็จะมี ไข่ไก่ น้ำส้มสายชู แล้วก็ สีผสมอาหารต่อไป แก้วหรือบีเกอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือน้ำเปล่า นะแต่ก่อนอื่นเด็กๆต้องสังเกตก่อนไข่เนี่ยมีลักษณะอย่างไร เพื่อนๆตอบได้ไหม อ่ะไข่มีลักษณะอย่างไรลูก ฮะ อ่าบางคนบอกว่าวงกลมบางคนบอกว่าวงรี อ่ามีลักษณะอย่างไรได้อีก อ่ามีลักษณะแข็งแข็งมีอะไรอีก อ่ามีจุดดำๆที่ที่ที่ตกไข่แดงกับไข่ขาว มันเป็นของแข็งหรือของเหลวลูกข้างใน ของเหลวเพราะฉะนั้นเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะ ให้ทดลองกับ น้ำเปล่าก่อน นำไข่ ใส่ลงไปในบีเกอร์ อ่ะได้ลองเทน้ำเปล่า ให้พี่แป้งลองเทน้ำเปล่าใส่ลงไปเลย โอเคครับ อ่ะมา อะไรอ่ะคุณครูขออนุญาตยกให้ดู อ๋อขนาดมันขยายขึ้นใช่ไหมครับอ่าเวลามันอยู่ในน้ำมันจะขยายขึ้นมีอะไรอีกมีอะไรแต่ มีอะไรอีกลูกอ๋อพี่แป้งว่ามันเป็นฟองอยู่ที่เปลือกไข่ด้วยไอ อันนี้เรา ทดลองกับน้ำเปล่าใช่ไหมครับ ต้องนำอะไรใส่ลงไปผสมสีก่อนอ่ะ ต่อไปเราใส่อะไรลงไป อ่า อ่า อ้าวแล้วทีนี้ลูกดูเร็ว แก้วที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือแก้วที่ไม่ได้ผสม
สี
สีนั่นเอง ลูกเห็นอะไรที่เปลือกไข่ เห็นอะไรลูก
ใจ
ฟองใช่ไหม ฟองไข่เนี่ย และทีนี้ ในแก้วอื่นๆก็เหมือนกัน แต่ว่าเราผสมสีลงไปเราก็จะมองเห็นได้ไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ อ่า แล้วถามว่าทำไมมันถึงเป็นไข่เด้งดึง รู้ไหมครับ อ่า คุณครูจะบอกให้ว่าในน้ำส้มสายชูเนี่ยมันเป็นกรด ทำให้เปลือกไข่เนี่ยแช่ทิ้งไว้นานๆ เปลือกไข่ก็จะละลาย
แต่
สลายไป ทำให้กลายเป็น
ไข่เด้ง
อ่า ไข่เด้งดึงเปลือกมันจะนิ่มขึ้น หลายๆวัน คุณครูมีตัวอย่างให้ เนี่ย อันนี้คือแช่คุณครูไม่ได้ใส่สีให้ เพราะว่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของไข่เด้งดึงไปเอ่ย อ่า ทำไมมันถึงเด้งดึงล่ะ
ก็เพราะว่ามันน่ะมันนุ่มแล้ว
อ่า มันนุ่มแล้ว และเปลือกไข่ที่แข็งๆมันหายไปไหนหมดแล้วครับ
มันละลาย
สายชู คุณก็จะคุณเจาะดูป่ะ อ่ะคุณลองเจาะดู โอ๊ะ
โอแม่
อ่า ต้องอยู่ในการดูแลของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ อ่ะ สรุปเลยวันนี้กิจกรรมไข่เด้งดึง เป็นอย่างไรบ้าง
ใจ
อ่า เด้งดึงสนุกเด็กๆรู้อะไรเพิ่มเติมจากไข่เปลือกไข่ธรรมดาบ้าง
แข็งแข็
อ่า ไข่ธรรมดา
ง เด้งดึง
เด้งดึงเพราะว่า
มันแห้ง
ในน้ำส้มสายชูมันมีกรดเยอะใช่ไหมใช่
ใช่
มันมันจะมีกรดเยอะทำให้เปลือกไข่เนี่ย สลายไปก็เป็น เหลือแต่เปลือกนิ่มๆ เรียกกิจกรรมนี้ว่าไข่เด้งดึง